สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแพงเบิร์ดสุขุสุคน เบิร์ดสุหมองสุบานเด้อสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย นะกับเช้าบรรยากาศที่แดดแจ่มขนาดเลยมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว่าสิไปตัดอ้อยแล้วมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยไปตัดอ้อยรับจ้างก่อน เนาะมันสิไหวอยู่บ่มันคือแดดกระดอกกระเดี่ยแท้ แต่ว่าสิกินข้าวก่อนก่อนสิไปตัดอ้อยก็ดิ ก่อนสิไปสวยเนี่ยมันบ่มันบ่ไกลเด้เนาะ มันบ่ไกลมันใกล้ๆนี่แหละ
ช่วยเศร้าเข้ามันตัดเป็นหมากเด้
อืม ก็เลยไปสวยเนี่ย
บ่แม่นเด้
จักสิได้เท่าใดแหละจักสิได้จักต้นจักลำแหละมื้อนี้ จักสิได้จักมัด <coughs> สิตัดนำเขาเป็นอยู่บ่แค่นั้นละ ตัดไหวอยู่บ่แต่ก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งพร้อมพี่น้องไว้ว่า เขาเจ้าจ้างกันจั่งใดเขาเจ้าตัดจั่งใดเนาะมัดหนึ่งมันสิมีจักลำประมาณนั้นล่ะ ว่าซั่นซะ บักหมอก <laughs> บักหมอกบักหูพับข้างหนึ่งอืมบักหูหักข้างหนึ่งนี่แหละนี่
มาขี้ดื้อ
หมาขี้ดื้อ ปั้นข้าวเช้าก่อน
สบายดีพี่น้องว่าจะคุยทุกคนเนาะสบายดียามเช้าพี่น้องเลย กินข้าวก่อนทำงานว่าไปอีก
อืม หาว่าสิไปทำงาน
บ่เคยตัดจากเถื่อเด้อ ตัดบ่เป็นหลายโพด
อืม
บักถั่วเฮาก็เริ่มเหี่ยวแล้วมันบ่มีตู้ใส่
อืม มีแต่ มีแต่ใส่บัตรใส่อากาศเอาลูก
ใส่หน้าสองมื้อ สองมื้อสามมื้อมันก็บ่อยู่แล้วเนาะ
เออ
มันบอกว่าเขาจะเอาบัวเขาสดอยู่บ่เลย
โอ้ยบ่ไหวดอก
มันก็ดอก
น้ำมันพอแห้งแล้ว น้ำมันปลาดุกก่อน ใส่มือข้าวเหนียวยังบ่ติดมือพี่น้องเอ้ยมามามา เบิดสุขุสุคน ขอเช้านำกัน พ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงนำ <coughs> ผู้ใดที่ว่ากำลัง สิทำการทำงานกับปั้นข้าวเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้อบไก่เอื้อยอันนั้น
บ่
ปิดกระเพาะบ่ปิดลงไปกินหย่องลงไปเบิ่ง อืม อืม แซ่บ อืม
น่ะ
คิ้วอ่ะ คิ้วไม่พะโล้
อบ
ไม่อบเนาะ คักแต่มันใส่ผักมาให้หลายนี่แหละ แบบแถมผักแกะไปในโตเลย
อืม
อืม แซ่บอีกบ่เนาะ
ใช่เหรอ ตัดไหลไหล ไก่ฮะเนี่ย หรือตัวไหนบอก
คุณ เถิบไม้ เท้าเก่าแล้ว แต่ว่ายังมาอีก เจ้าบางเขายกเพื่อน
ไหลเนี่ยเขาใส่รถแต่ว่า คนไทย
ของคนไทย
ไม่เขาใส่รถ ไม่ได้เราก็ต้องใส่รถตัด
คนไทยเขาเจ้ามีเงินพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็มาลงทุนปลูกอ้อยอยู่พี่ คนไทยเนี่ยหัวธุรกิจขนาดเลย
เจ้านี่มีแต่ ส่วนมากมีแต่คนไทยแหละในทุน
นายทุน นายทุนคนไทยเบิด ไร่อ้อยแท้นี่นะ
มา มาเห็นไรอ่อน
ลาวนี่สิมีอยู่บ่จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนลาวเนาะ ที่เหลือก็เป็นของคนไทยเบิด
นี่คือเฮาปลูกอ้อยนี่เขาเขาอันนี้ก็
หึ
แต่บ่มีเงินน่ะเขาบริษัทบ่
อืม กู้เงินบริษัท <coughs> ปลูกให้บริษัทน่ะนะว่าแล้วก็ถึงเนาะ
ปลูกอ้อยให้บริษัท
อืม
เฮาอยากปลูกก็ได้ เอาเงินนำเขาก่อน
เพราะ อันน่ะ
ขายแล้วเขาก็เอา
ขายแล้วเขาก็หักเอาบัดนี้ <coughs> มันเหลือเท่าไรก็เป็นของเขา <coughs> คล้ายๆว่าให้เขาลงทุนให้เนาะ
อืม
บางทีบางคนก็ เป็นหนี้เป็นสินอึกกระทึกพี่น้องเอ้ย บ่พอ <laughs> ทุนหายกับไรโหด อืม
ก็บ่ทันไปถ่ายนี่เพิ่นบ่ได้เพิ่นเนาะ
อืม
ที่ว่าปลูกเขา
บ่เพิ่นเฮ็ดปีเดียว
เขาจะว่าปีเดียวน่ะบ่พอต้องสองปี ปีแรกใส่หนี้ปีที่สองจะสิเหลือ
เราไปเฮ็ดปีเดียวแล้วเราหย่าโลด <coughs> เราท้อก่อน
เราก็สิคิดว่าเฮ็ดเฮ็ดให้แป้นซื่อๆแหละ
อืม
เอาให้แป้นนะปลูกเขาก่อน ปลูกเขาขาย คือหน้าเขาคือกันเลยจะสิปลูกหยัง นั่นแหละบ่ปลูกแล้วอ่อย ดินมันเสีย พ่ออยากได้ดินน่ะนะคืนน่ะ เขาสิให้ก็บอก เพิ่นจะออกมาคุยเอง ที่เป็นแป้นเต็งๆอยู่หั่นเด้ ของเราเบิดแหละ เพิ่นเราไปเชียร์คืนเอาเขาบ่ให้บ่
เราฟังหลักว่า
ห้าเฮกตาร์
<coughs> น่าใส่
อ้าวต่อกันที่เป็นไหลอ้อยแม่นเบิดเลย ข้างทางทางนั้นหน้าผาหลองเด้ แม่นเบิดเท่านั้นเนาะ
ทางหน้าเราหลงในสายวัตถุเนาะกูโอ้
อืมทางเปิดมันต่อกันหน้าผาหลองอะ ที่เป็นแป้นน่ะ ไหลอ้อยนั่นแท้ละแม่นเบิดเลย
เขาบ่ให้ดอก
เขาเอาปีบุกเบิกขึ้นเด้ ปีเขามาบุกเบิกไม่เห็นแน่ เพราะว่านาสิบเฮกตาร์สิบเฮกตาร์เขาว่ามันเหลือ มันเผื่อ
ไปเอา
พวกบริษัท บริษัทมันเป็นดินของหลวงมันบ่
รูปซ้ายน่ะสิมาพี่
มันจะมันส่งลูกมันอยู่สัมผัสนะ
แล้วอะไรเกี่ยวกับเขา
ว่า
นะ ยังแต่เจ้าฮะ หมดแล้ว
อันนี้เกี่ยวเขา ไม่พายพ่อแม่ก็เกี่ยว มีแต่ลูก กับหมอ แล้วก็ ลำ แค่นั้น มีแต่ต้นหมักถั่ว
ปลาดุกตัวละสามบาท
คือเป็นโตเขาเป็นดีกว่า
ประมาณตัวสามบาทไหม ห้าพันกีบก็ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดบาทนะตัวนี้นะ
อำลาพระจากพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณสำหรับมาชมเด้อกินข้าวคือเก่าข้าวเช้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มาบอกกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บายดี